Spread out! Stand in formation! Just another bug.
เอาละครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆยังหายใจกันทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มาพบกับ game Alien ปะทะ Predator นะครับโอเค ในตอนนี้เราจะมาเล่นรับบทเป็น <laughs> รับบทเป็นเอเลี่ยนนี่หว่า เราก็ลืมอยู่เรื่อยเลยมาวันนี้เราก็จะมาจัดหนักจัดเต็มกันต่อนะครับกันในภาคนี้เป็นภาคที่2นะโอเค เราต้อง ไปทางไหนวะเนี่ย ไถในตา ลงล่างเหรอ จริงดิปั่นตายนะเว้ยลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย เดบบาเยี่ยม ทางไหนอะทางนี้ไหม โอ้ยเดบบาตรงนี้มันลงได้เลยนะเว้ย เมื่อกี้เขาแจ้งบอกเนี่ย อ๋ออย่างนี้ก็ได้ โอเค ตรงนี้อะไรเนี่ยระบบไฟอ่ะทำลายซะอย่าให้เหลือ ขี้ มีคนมาว่ะ อ๋อ เราสามารถจ้องดักได้งามได้ด้วยเหรอ อ๋อ มันเป็นช่องหลบแบบนี้เนี่ย โอเค ออกไปออกไป อุ๊ยอุ๊ย มึงก็โดนดิครับเพื่อน ลงก่อนเลย ลงก่อนเลยชิบหายละ ลงก่อนลงก่อน มันเห็นไหมมันไม่เห็นเหรอ ไอ้เหี้ยมันโง่จังวะ ไอ้เหี้ย ไม่ชิบหายแล้ว ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ เวรเนี่ยลงดีกว่า ไม่หนักครับเราอยู่ข้างบนไม่หนัก ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนั้นนะ เวรเอ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้บ้าเอ้ย มา มาสิ ลำบากว่ะแป๊บนึงนะหนีก่อนโอ้ย มันเก่งว่ะ ไอ้พวกมนุษย์อ่ะ โอ้โหตายแน่เลยนั่นไง สวย ขออภัยด้วยครับ โอเคเมื่อกี้ยังไม่เข้ายังงงๆกันอยู่ยังไอ้นี่ยังงงกับคนอยู่นะครับ ถามว่างงไหมมันก็ไม่งงนะครับแต่มัน วิธีการโจมตีของมันค่อนข้างงงๆนะ ก็เรื่องของเรื่องก็คือ มันการโจมตีมันค่อนข้างงงๆอยู่นะฮะ โอเค ก็เอาง่ายๆก็คือ เราทำลายยัง มันกำลังจะมานะครับ ไม่ได้เว้ยเจ มันจะเห็นไหมมันเห็นที่ผ่านแล้วลงก่อนลงก่อน ลงพื้นก่อนลงพื้นก่อนหลบเมาส์ตรงนี้ เข้ารูไปก่อน ส่งเสียงเรียกมันได้ไหม
Okay, I'll play your game.
มันมาแล้วเว้ยมาแล้ว เว้ย
Not about here?
มา มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
Sounds must bounce around this place.
ยังไงดีวะ
Don't let your guard down.
มันไม่กี่ตัว อี เยี่ยม โอ้โหเวนเอ้ย เวนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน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  โอ้ย ลำบาก ลำบากยากจนแสนเข็ญมูดโอ้ย มันจะเห็นไหมวะ เมื่อกี้เกือบตาย อย่าทำอะไรแบบนี้เลยขอร้องนะจ๊ะ เขาบอกเมื่อกี้ผมกดวิ่งแล้วกด Q มันจะวิ่งเร็วนะฮะแล้วเข้าไปกด E นะมันจะ เป็นการ เทคดาว เอ้า แบบเนี้ย อุ้ยไม่ได้มันหันหน้ามา ต้องให้มันหันหลังครับท่านผู้ชม เวนเอ้ยต้องหนีไปตั้งหลักใหม่อีกแล้วกู เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน มันมาไหมมาไหม มาสิ ตะโกนเรียกตะโกนเรียกมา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  เฮ้อ มาสิวะมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ผมว่าใช้การ take down มันจากข้างหลังดีกว่านะครับ เพราะไอ้มนุษย์นี่มันเก่งมากนะมันไม่ใช่มัน เฮ้ยมันเห็นปะวะ อย่าตลกเห็นนะเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ ตายครับบอกให้ โอ้โธ่ เหนื่อยวะ เล่นกับมันแม่งโคตรเหนื่อยเลย เขาต้องเข้ารูนี้ครับแต่คือว่าเดี๋ยวดูก่อน ข้างบนก็มีรู แหมอยากเข้ารูบนเหลือเกิน ข้างบนไปไหนได้อะ ไปไม่ได้ครับทางนี้ได้ไหม อ๋อเป็นนี้เป็นช่องที่เราเข้ามานะครับไม่เกี่ยวกันโอเคลงล่างก็ได้ ไปทางไหนอะทางนี้เหรอ เข้ารูนี้เหรอใช่เหรอ ใช่เปล่า ไม่ใช่รูนี้ครับ เดี๋ยวตรงไปเรื่อยๆ นี่ไงนี่ไงคนนี่คนนี่ไง
Xenos don't like fire.
เจอละเจอละเจอคนละ โอ้โหในการซุ่มโจมตีแบบนี้มันลำบากว่ะ ไม่มีอาวุธเหมือน Predator ด้วย เอาไงดีเอาไงดี ทำเทคเนี่ยด้านหลัง อุ้ยอุ้ยแม่งปืนไฟว่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอบให้ไวเลย เรียกมันก่อนเรียกมันก่อน มันใช้ปืนไฟครับท่านผู้ชม โอ้โหและเอเลี่ยนเนี่ยมาเจอกับปืนไฟเนี่ยนะ มันได้ยินไหมมันเห็นไหม มันมาไหม เรียกอีกทีนึงได้ไหม มันไม่มาวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันนี่ไง นี่ไงนี่ไง เราเห็นมันไว้เราเห็นมัน แต่มันไม่เห็นเรา อุ๊ยชิบหายเลย เลย แม่งเผา โอ้โหแม่เจ้า เฮ้ย พระเจ้าเดี๋ยวนะ มันจะเผาเราอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นครับ มันก็ให้มันเดินไปก่อน ให้มันเดินไปก่อนเว้ย อย่าเห็นนะเว้ยอย่าเห็นนะเว้ย อุ้ยเวนเอ้ย ตายซะเวน โอ้ย เล่นกับมนุษย์นี่มันลำบากจริงๆ เทคดาวข้างหลังดิครับรออะไร เอาไปเลยนี่เลือดซ่า น่ารักน่ะ ไปทางไหนครับบอกบ่งบอกชีวิตให้ผมด้วย ข้างบนใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าคุณจะทางไหนมันทางถูกต้องวะเนี่ย มันไม่ใช่ทางถูกต้องเลยทางเดียวที่ผมมา แสดงว่าเราต้องสุ่มทางไปเองเหรอ โอ้ไม่ ทางนี้ก็ได้วะ พอรู้สึกว่าเห็นมันมาทางเนี้ยนี่ไงไงไง โอ้พระเจ้าเราต้องขึ้นด้านบนว่ะ
That's Weyland Yutani for you.
ต้องใช้ด้านบนครับต้องใช้ช่องด้านบน
Shiny on the outside, rotten on the inside.
โอ้โหแม่มึง มันคงมองไม่เห็นเราหรอมั้ง โอ้โหแล้วคนอย่างเยอะ โอ้โหแม่เจ้า มันจะเห็นไหมจะเห็นไหมไม่น่าจะเห็นนะ แป๊บนึงอย่าพึ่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 งไป นี่อย่างนี้ดีกว่าครับ ที่ผ่านกำลังจะมาว่ะ โอเค โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไอ้ชิบหายแล้วกูเวนเลย เวนเลย ลำบาก นี่ไงเทค โอ้ย งงๆว่ะ เพราะว่ามันไต่กำแพงได้ไปแบบอิสระเกินไปนะ แม่งอิสระ เกิน ตายดิ โอ้ย เล่นเอเลี่ยนแม่งงงชิบหาย เฮ้ยมันกำลังจะมาทางนี้เว้ย มันกำลังจะมาเว้ย ได้จัดให้ จัดให้เอ้า ตายเลยเหรอ โอ้โห โหดเกินไปแล้วโหดเกินไปแล้ว โอ้ยต้องเล่นใหม่เลยเนี่ย
Don't relax just yet, Marine.
โอเค ทางนี้ทางนี้ เราสามารถเทคดาวมันได้บนอากาศเลยเหรอ อย่างนั้นก็ได้ด้วยเหรอ อ๋อ ไอชิบหายมันแม่งเห็น ตาดีเหลือเกิน โอ้ยเอเลี่ยนแม่งลำบากอย่างนี้นี่เอง เพิ่งรู้เลยเด็ก เขาบอกว่าเอเลี่ยนมันลำบากนะ มันลำบากตรงนี้แหละท่านผู้ชม นี่ไง อย่าลีลาเหลือเกิน โอ้โหกว่ามึงจะกัดทีนี่กูตายแล้วมั้งเนี่ย หวังว่ามันจะไม่เห็นนะ นี่อ่ะ ว่าจะเนียนซะหน่อย มันก็ไม่เนียนแล้วกู เอา โอ้โหแม่มึง ถ้า <laughs> มันลำบากอย่างนี้น่าจะเล่นมนุษย์ก่อน เลื้อยไปเลื้อยไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห สะบัดเข้าไปสะบัดแขนแล้วแยกจาก มา มันจะหนีไปไหน หนีไปไหนจ๊ะ อย่านั่นแน่กู ขอหัวมา ลูกหลานข้า เข้าเซฟเรียบร้อยนะครับลูกหลานข้า มาเดี๋ยว ทางไหนวะเนี่ย เราไปทางไหนต่อ อันนี้เหรอ เข้าไปเข้าไป ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าไม่ใช่นี่งานงอกเลยนะเนี่ย เฮ้ยไม่น่าใช่ทางนี้ครับ เวลาแต่ข้างบนมีของอ่ะ เดี๋ยวนะขอไปเอาของก่อนได้ไหม ไม่ได้อีก โอ้แม่มึง ข้างบนมีของเอายังไงอะ เอายังไง อยากได้ของอ่ะ มันไปได้ปะ ไปได้เว้ย โอ้โหมันติดลูกกรงตรงนี้มันไม่มีทางขึ้น ตอนนี้เป็นห่วงของ <laughs> อย่าของไม่สบายตอนนี้เอาของก่อน อยากได้ของมาก มันต้องมีช่องที่ไปได้ดิ เนี่ยช่องนี้ช่องนี้ก็ไปได้เนี่ย นี่ทางนี้ทางนี้นี่ไง ปลดล็อก achievement ผมว่าไองานนี้เราต้องไปข้างล่างครับ ให้ไปข้างบน กลับไปทางเดิมผมรู้สึกว่าผมกลับมาที่เดิมนะมันก็เลยแบบ ผิดช่องนิดนึง เห็นไหม นี่เราก็เข้าช่องนี้ลงไปช่องนี้ โอ้โห เล่นเอเลี่ยนตาลายครับบอกเลยนะไม่มีอะไรมากตาลาย ทางไหนที่เป็นทางที่ถูกต้องมั้งวะ ทางนี้มันก็ออกได้ ยังไงดีจะเอาทางไหนดี ทางนี้กว่า มีตัวเดียวเหรอ นี่อ่ะไม่ทันแล้วไอ้หนู โอ้โหเป็นผู้หญิงก็ไม่เว้นแทงทะลุคอแทงตูดทะลุคอ เวอร์ น่ารัก ระบบหยุดแล้วมั้งเนี่ยหยุดแล้วครับหยุดแล้วระบบ มีของรออะไรล่ะครับ ในข้างหน้านี่มีของไหม อ๋อนี่เป็นทางที่เราเคยฆ่าไปแล้วโอเคไม่เกี่ยวกันนะ เรามาจุดตรงนี้แล้วครับ มาเขาบอกให้เข้าทางไหน เอ้ยยังให้เข้าอีกเหรอ ข้างบนนู่นครับข้างบน ปึ๊บ โดดเกาะได้ไหมทางนั้นอ่ะ ไม่ได้อ่ะ เราต้องโดดเกาะ นี่อย่างนี้ครับอย่างนี้ เวน เราต้องเกาะไปเรื่อยๆว่ะ เดี๋ยวรอจังหวะหน่อยนะกระโดดโอเค กระโดดเยี่ยม เข้าไปเลย นั่นแน่ เล่นยากนะครับเล่นยากอยู่ครับเอเลี่ยน เอเลี่ยนเล่นยากอยู่นะครับเล่นยากมากไม่ใช่แบบง่ายๆเลยนะครับถึงมันจะเร็วก็จริงนะครับแต่มัน ยากอะนะ พูดง่ายๆสำหรับผมเนี่ยคือว่าน่าจะยากอยู่เพราะว่ามันแบบอิสระมากอะ
Are you certain that
แบบจะไปข้างกำแพงอย่างมันก็
sure?
อิสระ
Anywhere on this rock. Okay. Shut the fuck up, will ya?
ไฟดับไฟดับงง
Stay here.
งง
How do they know how to cut the power?
อยู่ดีไฟก็ดับก็งงอะสิ ทางไหนทางนี้ปะ
You hear that? God.
โอ้โหเดี๋ยวลงมาผิดที่ อย่างนี้ก็ได้วะกู ไปแบบด้านบนอะไรเงี้ย สะบัดแขน จะไปเหลือขี้อะไรนะครับสะบัดแขนแบบนี้ ต้องกดค้างครับ ตายตายเอาเวนโอ้โหใจเย็นดิเพื่อน แม่งฆ่าตัวตายครับ มันคิดว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับมันแล้วนะ คิดได้ยังไง เดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันอะไรเมื่อกี้มัน เข้าไม่ได้ครับทางนี้โอเคปล่อยมัน ทางไหนอะทางนี้ปะ การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางออกที่ดีนะครับน้องๆอย่าไปเลียนแบบนะ ไม่ดีเลยนะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ตาลายว่ะ แต่ไปไม่ได้ครับลูกศรเขาบอกมาทางนี้ เวียนได้ผิดเสียเวลาจริงๆเลย ไปทางนั้นนะ โอ้โหแล้วไปทางนั้นแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย ขอประเด็นหน่อยได้ไหม ปีนข้างบนได้ไหม ไม่ได้แล้ว แบบปีนเนี่ยปีนเนี่ย ห้องนี้ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้ด้วยนะ ตึงตึงดนตรีบิ้ว รู้สึกว่าต้องกลับทางเดิมแล้วครับ อ่ะทางนี้ก็ได้อ่ะ ความจริงก็ไม่อยากมาหรอกนะทางแบบนี้ ทางเมื่อกี้เห็นทางลงอ่ะ นั่นไงนั่นไง เจอละโอเคเยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันห้องเดิม โอ้โห มันคนละห้องแล้ว แล้วมาสุ่มหาห้องเองด้วยนะ โอ้โหใช้อะไรคิดวะเด็ก โอ้ยไม่ อันนี้เป็นที่เดิมนะครับ ถ้าเรามาทางนี้ก็จะเป็น ห้อง ที่เดิมอีก มีทางไหนที่ไม่ใช่ที่เดิมบ้างไหมเนี่ย ฮะ โอ้ยต้องลงจนได้ อ้อเราลงฝั่งนี้เลยดีไหมเออ โง่ตั้งนาน เราลงมาข้างในนี่เลยก็ได้ มี2ชั้นนะครับ checkpoint แล้วด้วยนั่นไงเต็มเลย โอ้โหมีหลายทางให้เลือกสรรนะครับ แล้วแต่เราจะเอาทางไหนที่สนุกสนุกฮะ ผมอยากลองเสี่ยงขึ้นบันไดว่ะมันจะเป็นไงเดี๋ยว อุ้ยมันมีโอ้โหทางนี้ยาก ทางนี้ยากครับทางนี้ยาก
Where the fuck did...
ว่าไปทางนี้ดีกว่านะครับลิฟต์เนี่ย เนียนไง ปึ๊บเข้ารูไป ดี เวนเนี่ยตรงนี้มันมีเครื่องแบบไอ้นี่ว่ะ อันตรายอะ อย่างนี้ดีกว่าครับ
We've lost contact with the Marines in the sewer. Where's that dropship?
นี่อ่ะอุ้ยอุ้ย เวรแล้วกู ตายตายตาย เยี่ยม โอ้ยเงียบตั้งนาน ถ้าตายนี่แย่เลยนะ โหเอเลี่ยนแม่งทำกูงงมาก เล่นหมดเอเลี่ยนนี่มัน <laughs> โอ้โห ยากจริง ร้องไห้เลย มาเทคดาวเลยตรงนี้แหละ งงสัตว์แดก ต้องขออภัยนะที่ผมปลดคำหยาบไปเยอะมาก ปลดล็อกคำหยาบ <laughs> เพราะว่ามันหลุดปากนะมันเล่นเวลามันเล่นเก่งแล้วมันก็หลุดปากครับ ความจริงมันไม่ใช่ไง โอ้ย
This place is getting to me.
หัวขาด จัดการคนให้หมดก่อนดีกว่าครับ ผมว่ามันน่าจะง่ายกว่านะ
Don't let your guard down.
แล้วเอาไงดีอะ โอ้โหแล้วดูมันอยู่2คน เรียกมาทางนี้เรียกมาทางนี้ได้ไหม
Hell was that?
เอ อ ต้องมือต้องแบบนี้ดินี่หน้าตาดี
Could have sworn.
ลำบากว่ะ นะ จริงๆ วนมาก็ได้วะ
Don't let your guard down.
เรียกมานี่เรียกมานี่ จะมาไหม
Something not right over here.
จะมาไหม
Don't let your guard down.
มาแล้วเว้ย
It's in the open.
สะบัดแขน สะบัดแขน สะบัดแขนโอ้โห เกือบตาย ไม่ต้องอะไรมาก มาเลย มันเป็นลูกน้องข้าซะ ป้อนป้อน แดกเยี่ยมรัดหน้านะฮะหน้ากากรุ่นใหม่หัวใจฟุ้งฟริ้ง โอ้ อ้าว โดนแล้วเหรอ ไปทางไหนต่อครับทางหน้านั้นทางหน้านั่นเอง มีของมีของ มีของ ไอ้พวกของนี่มันก็จำเป็นกันนะมันเป็นการปลดล็อก achievement อะไรอย่างเงี้ยนะ จำเป็นนะหลายๆคนก็ถ้าเล่นก็ควรจะเก็บเจอก็เก็บไว้บ้างนะครับ โอ้โห ภาพอาจจะกะอาจจะ ไอแหลกๆนิดหน่อยต้องขออภัยนะ มันเป็นตามสเปคคอมนะผมปรับได้เพียงเท่านี้จริงๆนะครับ โอเคครับก็จบเรียบร้อยนะกับ part ที่2นะครับโอเคครับเดี๋ยวขอหยุดกันเป็นไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่นะบ๊ายบาย